สวัสดีครับ สวัสดีเสาร์เสาร์วันเอ่อเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ เช้ามื้อนี้ครับ หลังจากแล่นออกกำลังกายละลายไขมันจักหน่อยแล้ว ผมก็สิมา เอ่อสูบน้ำนะครับ สูบน้ำออกจาก เอ่อขอบถนนนะครับ เพื่อว่าสิเฮ็ด เอ่อสิถมดินวางท่อนะครับ ท่อประมาณอ่า เมตรกว้างเมตรคูณเมตรนะยาวเมตรนะครับ ประมาณอยู่ห้าสิบท่อนนะครับ ขอบถนนสิเฮ็ดทางเข้าโครงการครับจุดที่สองนะครับ ท่อนละประมาณพันบาท ครับก็สิสูบน้ำออกครับเช้านี้นะครับ นี่นะครับ สูบน้ำออกจากขอบถนนนะครับสิวางท่อนี่ วางท่อแล้วก็ถมดินนะครับ เนี่ยคือหลังแรกครับ หลังแรกที่สร้างแถวนี้นะครับที่ทางเพราะว่าทางเข้าก็อยู่หัน ทางเข้าอยู่ตรงนั้นประมาณแปดเมตรนะครับอยู่ข้างกกคำสา แล้วก็หม้องนี้ก็สิวางยาวมาก็สิถมดินวางท่อครับวางท่อถมดินเพราะว่าบ้านที่สุดนะครับก็ต้องถมดิน ครับ นี่ครับ น้ำนี่ก็หลายเติบครับ